สวัสดีค่ะ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ขอรายงานการปฏิบัติงานประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ดังต่อไปนี้ค่ะ
จากการตรวจวัดคุณภาพอากาศพบว่ามีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อยู่ที่ 24-121 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 33-159 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และวัดคุณภาพอากาศ AQI อยู่ที่ 25-231 ซึ่งคุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตำบลช่างเคิ่งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ และตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกสำหรับประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่ดังกล่าว ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง หากมีความจำเป็น และหากมีอาการทางสุขภาพควรปรึกษาแพทย์ ทั้งนี้สถานการณ์จุดความร้อน 17 จังหวัดภาคเหนือ จากดาวเทียมระบบ VIIRS วันนี้พบจุดความร้อนของแต่ละจังหวัดสะสมสูงสุด 3 อันดับได้แก่ จังหวัดตากจำนวน 333 จุด จังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 204 จุด จังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 126 จุด วันนี้พลตรีถนัดพลโกสัยเสวี รองแม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ประชุมสั่งการคณะทำงาน เน้นย้ำการติดตามสถานการณ์การเกิดจุดความร้อนในพื้นที่เปรียบเทียบสถิติกับปีที่ผ่านมา เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือเข้าแก้ไขปัญหาไฟป่า และประสานการปฏิบัติงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมจัดทำแผนบูรณาการการใช้อากาศยาน การปฏิบัติงานของชุดรณรงค์ 17 จังหวัดภาคเหนือสำหรับการปฏิบัติในพื้นที่ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ ได้มีการปฏิบัติแก้ไขปัญหาดังนี้ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 จัดชุดปฏิบัติการลงพื้นที่สร้างการรับรู้ความเข้าใจกับประชาชน เพื่อลดการเผาในพื้นที่ ตลอดจนแนะนำประชาชนดูแลสุขภาพช่วงเกิดภาวะหมอกควันณบ้านผาแดง บ้านซอแบะตำบลปางมะผ้า อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน กอรมนจังหวัดสุโขทัยร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ประสานไปยังผู้นำชุมชนและหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สุโขทัย 7 ห้วยซวง เข้าตรวจสอบจุดที่เกิดความร้อนในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ บ้านแม่ราก ตำบลแม่สำ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เจ้าหน้าที่ชุดรณรงค์ไฟป่าและหมอกควัน กองพันทหารม้าที่ 12 กองพลทหารม้าที่ 1 ร่วมกับกอรมนจังหวัดแพร่ และเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าแม่ยม เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่ยม เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ ร่วมกันดับไฟป่าและทำแนวกันไฟในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติแม่ยม แก่งเสือเต้น โดยมีเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขึ้นบินสำรวจแนวไฟและสำรวจพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า
ขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่งดการเผา เพื่อลดปริมาณหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลชีวิตไปด้วยกันนะคะ